จากปัญหาในชั้นเรียนที่พบในการเรียนการสอนของนักศึกษา ทราบว่านักศึกษาเบื่อในการเรียนรู้ในชั้นเรียน นักศึกษาขาดเรียน และที่สำคัญเลยคือระบบการคิดของนักศึกษา การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของนักศึกษา มีน้อยมากในรายวิชาธุรกิจไมซ์ สวัสดีครับ ผมนายศิวดล สุทำแปง อาจารย์จากสาขาวิชาการท่องเที่ยวและโรงแรม วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ ผมจะขอนำเสนอ งานวิจัยในชั้นเรียนที่มีชื่อว่าการจัดกระบวนการการเรียนรู้แบบบูรณาการ Active Learning ผ่านสถานการณ์จำลองฝึกปฏิบัติในสภาพจริง เสริมสร้างศักยภาพการคิด การแก้ไขปัญหา และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ในรายวิชาธุรกิจไมซ์ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาการท่องเที่ยวและโรงแรม วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ ปีการศึกษา 2565 ซึ่งการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ผมได้มีวัตถุประสงค์ของการวิจัยคือ เพื่อศึกษาสภาพปัญหาของนักเรียน และปัญหานั้นทำให้เราทราบในส่วนของกระบวนการเรียนรู้ที่เราจะต้องทำก็จะมาอยู่วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 เพื่อสร้างกระบวนการการเรียนรู้แบบบูรณาการ Active Learning ซึ่งใช้สถานการณ์ฝึกปฏิบัติในสภาพจริงเป็นตัวชี้วัดนักศึกษา และข้อที่ 3 เพื่อประเมินผลการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ Active Learning ผ่านสถานการณ์ฝึกจำลองในสภาพจริง เพื่อเสริมสร้างศักยภาพการคิดและการแก้ไขปัญหาของนักศึกษา ในส่วนของตัวแปรต้นจะเป็นกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ Active Learning ผ่านสถานการณ์ฝึกปฏิบัติการในสภาพจริง ตัวแปรตามนักศึกษามีศักยภาพทางด้านการคิดการแก้ไขปัญหาประสิทธิภาพของกระบวนการการจัดเรียนรู้ที่พัฒนาขึ้น เหมาะสมกับนักศึกษาและความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อกระบวนการในการจัดการเรียนรู้ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรทั้งหมดนักศึกษาจำนวน 102 คน มาจากนักศึกษา TG 3101 จนถึง TG 3103 แต่เราเลือกใช้กลุ่มตัวอย่างคือนักศึกษา TG 3101 จำนวน 32 คนในการศึกษาในครั้งนี้ การศึกษาในครั้งนี้ทำให้เราเห็นในส่วนของกิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้เราจะแบ่งออกเป็น 4 ระยะด้วยกัน ระยะที่ 1 การศึกษาศักยภาพ ศึกษาในส่วนของสภาพปัญหาของนักศึกษาเกี่ยวข้องกับกระบวนการคิดและการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า กระบวนการที่ 2 เป็นกระบวนการในส่วนของการนำปัญหาไปปรับใช้และพัฒนาบูรณาการในส่วนของการเรียนการสอน สภาพที่ 3 หรือระยะที่ 3 คือการนำกระบวนการที่เราได้มาทั้งหมดนำมาใช้กับกลุ่มทดลองและระยะที่ 4 คือการสรุปและประเมินผล ซึ่งกิจกรรมที่เราใช้จะเป็นในส่วนของการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรายวิชาธุรกิจไมซ์ 4 หน่วย แบ่งออกเป็นหน่วยย่อย ได้ทั้งหมดอยู่ 8 สัปดาห์ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับรายวิชาธุรกิจไมซ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุมสัมมนา การจัดประชุมในระดับองค์กร และในระดับใหญ่ รวมไปถึงในส่วนของการท่องเที่ยว เพื่อเป็นรางวัลและที่สำคัญมากที่สุดในส่วนของการจัดงานอีเวนต์ ในส่วนของการจัดกิจกรรมนักศึกษาสามารถแบ่งความสามารถของตัวเองและบอกในส่วนถึงศักยภาพของตัวเอง รวมถึงการจัดงานจะครอบคลุมทั้งหมดในส่วนของกิจกรรมต่างๆที่นักศึกษาได้ทำและเกิดกระบวนการเรียนรู้ของนักศึกษาทำให้นักศึกษามีศักยภาพในส่วนของการคิดและการแก้ไขปัญหา ซึ่งครูจะต้องเป็นโค้ชและนักศึกษาจะเข้ามา consult กับอาจารย์ผู้สอนและอาจารย์ที่เกี่ยวข้องในส่วนของศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบการคิดการจัดดอกไม้ การจัดงาน และการดำเนินงานในส่วนของการสอบสมรรถนะของนักศึกษาด้วย ในส่วนของผลการจัดการเรียนรู้ทำให้เราเห็นว่านักศึกษามีความสนใจในส่วนของการเรียนรู้ มีระบบคิดที่เป็นระบบและตรงกับหลักเหตุและผล รวมไปถึงในส่วนของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า นักศึกษาสามารถนำกระบวนการเรียนรู้ที่ได้ไปประยุกต์และปรับใช้ในชีวิตของนักศึกษา ตรงกับความต้องการของนักศึกษาและตรงกับพลวัตในโลกปัจจุบัน ทั้งนี้ ผู้วิจัยขอเสนอแนะในส่วนของการทำวิจัยในครั้งต่อไปคือ ในส่วนของการจัดกระบวนการเรียนการสอนครูต้องเป็นโค้ชอย่างแท้จริง รวมไปถึงการศึกษาสภาพปัญหาปัจจุบันของนักศึกษา และจัดกระบวนการเรียนการสอนให้ตรงกับเป้าหมายที่นักศึกษาต้องการ และที่สำคัญจะต้องตรงกับในส่วนของสมรรถนะรายวิชา ทั้งนี้ ผู้วิจัยขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ